คำเตือนคลิปวิดีโอเกมนี้เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนบุคคลเท่านั้น คำวิจารณ์หรือการพากย์ตัวละครใดๆ อาจไม่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของเกม
เหน่งรีวิวเกรียนเกม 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 ยูทูบเหน่งรีวิวเกรียนเกมเข้ามาดูได้เลยนะเหน่งรีวิวเกรียนเกมเข้ามาดูได้เลยล่ะเหน่งรีวิวเกรียนเกมอยู่ตรงนี้แล้วนะโอ้ แค่
จากที่ห่างหายกันไปนาน วันนี้เหน่งรีวิวเกม EP ที่ 51 ขอนำทุกท่านมาสู่ความหลอนครั้งใหม่ กับเกมสยองขวัญเกมนี้
มันตามติดมาแล้ว ตามติดติดเลย จะรอดไหมเนี่ยกู ตรงไหนดีเนี่ย มาชิดเลย
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยผมติดช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย
มันก็มามึงก็ติดกูเอาตัวรอดดีกว่าไม่เอาไม่ไหวไปดีกว่า ตามติดติดเลยมีดอันเบลอเลย หลบตรงไหนดีอุ้ยไฟลุก ตรงไหนพอจะแอบได้เฮ้ยตรงนี้ดีไหมขอแอบตรงนี้ก่อน หลบแป๊บ
เฮ้ย เห็นแวบๆอยู่ตรงไหนจะฟาดให้ยับเลย
ลงไปข้างล่างดีกว่าเพื่อจะรอด ตามไปไหมตามมาไหม ตรงไหนดีปลอดภัยกว่า น่าจะรอดแล้วนะตรงนี้ ศพไก่เต็มเต็มหน้าเลย แอบก่อนดีกว่าเข้าตู้ แอบแป๊บ จะตามมาไหมเนี่ยวิ่งเอาใคร อุ้ยมันตามมา
เฮ้ย ได้กินมันแถวๆนี้อย่าเห็นจะแล่ซะ ให้ขาดให้หมดจะฟาดให้ขาดให้หมดเลย
แม่งน่ากลัว นี่แหละน่ากลัวของจริงปากมันเย็บอะไร วิมันมองมา มันเห็นหรือเปล่าอุ้ยไม่เห็นเฮ้ย แม่ ไปซะได้ก็ดี เอ๊ะแต่มันเงียบผิดปกตินะเนี่ย เอาไว้ มันเอาไว้โอ้ เรียบร้อยครับเพื่อนๆ <laughs> โอเคยินดีต้อนรับสู่เหน่งรีวิวเกม EP ที่ 51 นะวันนี้นะครับ ซึ่งตัวเกมนี้ครับเพื่อนๆออกเมื่อเดือนที่แล้วที่ผ่านมานั่นเองนะเวอร์ชันปกติ 300 กว่าบาทครับเวอร์ชันที่พิเศษขึ้นมาต่างๆก็แพงขึ้นมาก็ไปหาเลือกซื้อตามใจชอบตามกำลังทรัพย์หรือศรัทธาที่เพื่อนๆเห็นว่ามันคู่ควรกับเงินที่เพื่อนๆจะเสียให้มันไปเกมนี้มีชื่อว่าเกมต้องพูดในชื่อแบบโหดๆหน่อยนะแบบแนว dead หน่อยกับเกมที่ชื่อว่า Dead by Daylight นั่นเองชื่อภาษาไทยผมให้ชื่อว่าคืนสยองวันหฤโหดนั่นเองนะครับ <laughs> เกมนี้นะครับเป็นแนว ออนไลน์ครับ multiplayer นะครับสยองขวัญเอาชีวิตรอดที่มีผู้เล่น1คนเป็นผู้ล่าแล้วก็อีก4คนเป็นผู้ถูกล่าครับทีมงานบอกว่าเกมนี้ให้คำจำกัดความมันว่าเกมเดนตายของแมวและหนูนั่นเองนะเกมคล้ายๆกับ Friday 13 The Game ที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้แล้วแต่เกมนี้จะไม่เหมือนกับเกมนั้นเพราะว่าเราจะไม่มีทางรู้เลยครับเพื่อนๆว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะกำลังเผชิญหน้ากับอะไรอยู่และจะหนีมันได้ยังไงนะครับจะต้องเลือกทางที่กดดันภายใต้สถานการณ์ที่หมดหวังด้วยนะครับทุกการตัดสินใจของเพื่อนๆมีโอกาสที่จะอยู่รอดเลยทีเดียวนะเกมนี้เราก็สามารถเลือกเป็นผู้ล่าได้นะครับถ้าเลือกเป็นผู้ล่าเนี่ยเราจะอยู่ในมุมมองบุคคลที่1ครับนะมองผ่านตัวเองเลยนะมองไปหาศัตรูแบบนี้นะแต่ถ้าเราเลือกเป็นผู้ถูกล่าเนี่ยเราจะเห็นมุมมองบุคคลที่3ครับเหมือนพวก Tomb Raider ครับจะเห็นห่างๆนะประมาณนั้นครับเราสามารถเลือกเป็นผู้ล่าได้นะโอกาสเลือกตัวละครเนี่ยมีต้นกำเนิดจากพวกหนังสยองขวัญต่างๆนะนักฆ่าเลือดเย็นอย่างพวกเจสันเป็นต้นนะครับความสามารถของตัวละครที่เป็นผู้ล่าเนี่ยก็จะมีประมาณว่าบางตัวหายตัวได้บางตัวใช้ดาบใช้ขวานได้นั่นเองนะบางตัวทำกับดักได้เป็นต้นนะครับเกมนี้ค่อนข้างสนุกเลยทีเดียวนะ มุมมองบุคคลที่1นะครับสำหรับการเลือกเป็นผู้ล่านะและมุมมองบุคคลที่3สำหรับการเป็นผู้ถูกล่านะครับใน4คนนั้นนั่นเองนะ ตัวเกมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับวันนี้ผมใช้เหมือนเดิม Core i7 4930K ครับแรม16 กิกนะการ์ดจอ R9 Fury X 2 ตัวตอนนี้มันเปิดใช้ตัวเดียวเกมนี้ไม่ support การใช้ multi GPU ครับไปลองกันเลยครับสำหรับการเล่นครั้งแรกของผมเหมือนกัน นี่นะครับ เลือกตัวละครก่อนนะ เดี๋ยวดูก่อนว่า ผมเซตอะไรไว้บ้างนะตั้งเป็น ultra ครับสูงสุดแล้ว เกมนี้ไม่ได้มีโหมดการปรับกราฟิกอะไรมากมายครับข้างบนอย่างเดียวเลยเรื่องความละเอียดของภาพต่างๆเห็นไหมครับภาพเปลี่ยนไปด้วยเห็นไหมเห็นไหม ผมปรับระดับเล่น ultra ไปตามนี้ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาสาดกันเลย เลือกตัวละครครับ เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามีใครมั่ง เป็นผู้หญิงเหรอ เป็นผู้หญิงน่าตื่นเต้นดี เป็นผู้หญิงน่าลุ้นกว่าเป็นผู้หญิงดีกว่า เพราะว่าไตเติ้ลเราก็มาเป็นผู้หญิงแล้วผู้หญิงต่อไป <laughs> จัดไปครับรอสักครู่ เราได้สยองขวัญแน่นอนครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมา sample ให้ได้ดูกันสักนิดสักหน่อย เกมนี้จัดว่าสนุกครับผมบอกได้เลย เกิดแล้วเดี๋ยวรอสักครู่นะครับรอเพื่อนๆก่อน มีใครเล่นมั่งเนี่ย มาแล้วหนึ่ง มากันยังละพวกนายอ่ะ เฮ้ยพูดผิดต้องพูดเป็นผู้หญิงดิมากันหรือยังล่ะหือ เราจะได้ไปหนีด้วยกันโอเค4 คนแล้วพร้อมแล้วก็ไปเถอะไอ้หอยหลอดรออยู่ แมตช์จะเริ่มสตาร์ทใน50 วิอ้าวเหลือ5 วิแล้ว เมื่อคนพร้อมแล้ว ความน่ากลัวความสั่นประสาทก็จะรออยู่ ผมบอกเลยครับ ทีมผู้ถูกล่าเนี่ย ถ้าเกิดไปเปิดเครื่องปั่นไฟได้ครบ4เครื่องเราก็จะชนะมันนะเราก็จะสามารถหนีรอดจากมันได้นั่นเองนะครับถ้าไม่ถูกโดนฆ่าไปก่อนล่ะ <laughs> มาดูด้วยกันครับว่าเกมนี้น่าสนใจแค่ไหนสำหรับเกมสายซาดิสสำหรับบางคนน่าจะชอบนะผมดูแล้ว เกมนี้อาจจะโหลดช้านิดนึงครับ ซัดกันสดๆครับผม แล้วก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆสู่ช่องของผมด้วยละกันครับเหน่งรีวิวเกม EP ที่51ยินดีต้อนรับสู่ความโหดครั้งนี้แน่นอน <laughs> ต้องบอกก่อนนะตัวเกมกำลังอยู่ในช่วงพัฒนากราฟิกด้วยนะครับเดี๋ยวมันก็จะมี DLC มาให้อัพเรื่อยๆนะ ใครซื้อไปตอนแรกอาจจะบ่นกันนิดนึงทำไมภาพมันห่วยแตกยังวะ นะครับก็ประมาณนั้นนะเดี๋ยวจะมี patch มาเรื่อยๆมาอัพภาพให้มาอัพ เรื่องราวต่างๆ เกมนี้มีข้อดีอย่างหนึ่งคือเราไม่สามารถรู้ได้เลยครับว่าเราจะไปเกิดปุ๊บเราจะเจอกับใครเราจะหลบใครนะประมาณนั้น ตอนแรกอาจจะเจอไอ้ตัวที่หายตัวได้นะครับตายแล้วเกิดมาใหม่ปุ๊บเซอร์ไพรส์ครับเปลี่ยนครับเจอเจสันเอามีดไล่ฟันตูดเนี่ยครับรับรองได้เลยนะครับเดากันไม่ถูกแน่งานนี้ <laughs> มาแล้วครับผม ภาพมันก็โอเคนี่นะปรับ ultra ถือว่าสวยงามครับสำหรับปรับระดับ max เลย <laughs> อะไรอ่ะเหมือนเจอ bug หรือเปล่า อุ้ยนี่มันเสียงเจสันนี่ <laughs> เฮ้ยเสียงมันอยู่ไกลกูจังวะ อุ้ย ผมลืมบอกเพื่อนๆไปถ้าเสียงหัวใจเนี่ยใกล้เราแสดงว่ามันอยู่ใกล้ไอ้ศัตรูตัวนั้นด้วย นะครับ เราต้องไปหาเครื่องปั่นไฟให้ครบ เฮ้ยสงสัยจะเจอบั๊กด้วยแหละผมว่ามันแวบๆวับๆได้ด้วยเนี่ย
แอบได้ครับซุ่มเดินค่อยๆเงียบๆครับ ใครเล่นกับผมอยู่วะตอนเนี้ย ผมนี่ย่องเบาเลยทีเดียว กลัวผมนึกถึงอะไรนะ Resident เฮ้ย ไอ้พวกเดียวกันตกใจไอ้ฮา เราสามารถหักหลังเป็นเพื่อนได้ด้วยนะเพื่อนๆที่แบบเล่นกับเราอ่ะเราให้มันไปโดนแทนเราก็ได้นะเพื่อนๆเราจะไม่ช่วยมันก็ได้ มันเฮลมีอยู่เราก็ไม่ช่วยมันก็ได้ บอกได้เลยเฮ้ยนี่ไงเครื่องปั่นไฟจัดเลยครับผม repair ครับ repair เร็ว จัดเร็วมาปะเนี่ย กลัวนะเนี่ย อุ้ย นู่นไงผมเห็นแล้วแดงๆมันโดนซัดไปแล้วหนึ่งคน โอ้ยระเบิดหรือเปล่า เอาไงเนี่ยกดยังไง เอาสิมันพังเหรอ เอ้าหลุด อ้าว อ๋อเป็นแมปเหรอคือรอดใช่ไหม อันนี้ผมสดไงผมไม่รู้ครับเพื่อนๆมันออนไลน์กันอยู่ไงมันสดมันสด ลุยต่อครับผม ไม่ทันได้เล่นอะไรเท่าไหร่เลยอ่ะ โอเคโอเคซัดต่อซัดต่อ ยังไม่ได้ลุ้นอะไรเท่าไหร่เลยพวกเอ้ย อีกคนนึงมาเร็วๆรออยู่ ไวๆไวๆ เร็วๆเลยเร็วๆเลย อย่าช้า มาแล้วครบแล้วใช่ไหม เตรียมตัว พร้อมลุยพร้อมลุย พร้อมเจอไหม แหมเมื่อกี้เรายังไม่ได้โดนสับเลย ไม่สะใจเลย มาแล้ว กุญแจ ดอกกุหลาบ มันบอกใบอะไรวะเนี่ย ตื่นเต้นตื่นเต้น เดี๋ยวผมพอดไว้ตอนเข้าเกมแล้วกันมาแล้วครับผมเปิดมาแล้วนะเปิดมากับเพื่อนผู้ชายหนึ่งคนไอหัวหยอง ไอหัวหยองไอหัวหยองไปเถอะวะ ไปมึงยืนทำไมเนี่ยฮือเดี๋ยวมันก็โดนหรอกไอ้รอบนี้ไม่มีบั๊กเว้ย ใช้ได้ครับผมนึกถึง Resident Evil Revolution 2 ครับ <laughs> ย่องหนาย่องหนาใจเย็น โอ้ยนกมันหันมามองหน้าผมนี่กลัวเลยทีเดียว ผมนึกถึงนาตาเลียเพื่อนๆ <laughs> สไตล์เนี้ยนึกถึงนาตาเลีย จำได้ไหมถ้าใครเคยเล่น Resident ที่ภาคนั้นจะรู้กันดีนาตาเลียคือใคร <laughs> เพื่อนผมทุกคนยังมีชีวิตอยู่กันครับ มาเลยนี่ละ จัดมา repair ครับซ่อมก่อน โอ้ยเสียงมันยั่วเฮ้ยมาตรงไหนเนี้ย เฮ้ย แอบก่อนแอบก่อนได้ยินเสียงหัวใจเต้นมันอยู่ใกล้มันอยู่ใกล้ เฮ้ยมันห่างไปแล้วมันห่างไปแล้วต่อ เสียวสันหลังเลย มันเครื่องปั่นไฟเนี่ยมันเครื่องสูบน้ำมันเครื่องอะไรกันแน่ อุ้ย พังด้วยหาจิก เฮ้ยเฮ้ย เสียงมันยั่วไอ้พวกศัตรูนักล่ามาด้วยนะผมว่าเนี่ยเสียงดังเนี่ย ฉันน่ะกลัวขี้ปิบเลย ซ่อมก็ช้าด้วย มีตั้ง4 อันแล้วก็ช้าอย่างเงี้ยเหรอ ผมนี่ไม่สนใจอะไรโอ๊ยระเบิดใส่หน้าแหกจะยั่วมันมาเนี่ย อุ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย เฮ้ยมันเห็นป่าวะเฮ้ยมันเห็นมันเห็น แม่งย่องเบาเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งตามไอ้เหี้ย เฮ้ยแม่งตามไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแม่งตาม ขาขับเอกแล้วกู ถึงไหนแล้ว มึงตามถึงไหนแล้ววะ มึงตามถึงไหนแล้วล่ะ กูสู้อะไรมึงไม่ได้เลย อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ อ๋อมันขว้างอันนี้กันได้ผมเพิ่งรู้ โอเค ไหนวะ เว้ยตกใจเลย ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยกูด้วย อย่าฆ่าฉัน อย่าโหด มึงเอากูไปไหนมึงเอากูไปไหนมึงเอากูไปไหนมึงปล่อยกูลงมึงปล่อยกูลงไอ้เหี้ยนั่นไม่ช่วยกูเลยมึงยืนทำไมอ้า เว้ยดิ้นดิ้นดิ้นแล้วดิ้นดิ้น ดิ้น กูจะดิ้นยังไงเนี่ย ยังไงยังไงแล้วมึง ดิ้นดิ้นดิ้น เฮ้ยสเปซเฮ้ยสเปซสเปซรัวๆอ้าว โดนทรมาน ผมรัวยิกเลยเพื่อนๆสเปซรัวยิกเลยเนี่ย ใจเย็นไม่มีใครช่วยกูเลย มึงดูการทรมานของกูเหรอ
ไอ้เหี้ยแล้วกูจะกดยังไงนะกูจะเต้นด้วยเลย รัวแล้วเนี่ยเพื่อนกูไปไหนหมดเพื่อนกูแม่งยืนอยู่นิ่งเลยไปไหนหมด มึงยืนอยู่ตรงไหนมึงไปไหนกันหมด โอ้โห ตายโอ้โหตายจริงๆแล้วมึงงานนี้เลย ให้ตายเถอะเพื่อนฝูงมันไปไหนกันหมดวะเละเลยผมมาเพื่อนๆแม่งเหลือ2 คน เรียบร้อย ตายห่าไปแล้ว <laughs> เจ๋งอะโอ้ยมันตื่นเต้นนะบอกก่อนแบบ ผมรู้สึกได้ว่ามันเจ๋งมากอะอันนี้คือเกิดใหม่ใช่ไหม อันนี้ดูเพื่อนดูเพื่อน ไอ้นี่ก็แย่แล้วเพื่อนๆดูดิ ดูเพื่อนก่อนดูเพื่อนก่อน โอ้แย่แล้วผมแย่เลยจะรอดไหมล่ะมึงอะความหวังอยู่ที่มึงสองคนเนี่ย นกมันบอกมึงตายแน่มึงตายกูรอเก็บศพมึงรอแดก <laughs> แย่แล้ว ผมนี่ ตื่นเต้นเลยทีเดียวเกมนี้ ดูมันครับดูมันก่อนครับเพื่อนๆจะไปไหนกัน มันก็ไม่ทำอะไรไอ้นี่เนาะ ไม่ดูก็ได้ไม่ดูก็ได้ ออก เดี๋ยวลองมาเลือกเป็นฝ่ายล่าบ้างได้บ้า อยากเล่นเป็นผู้ล่าบ้างจังเลยอ่ะ เราจะเลือกเป็นผู้ล่าบ้างได้ไหม ลองเล่นเป็นตัวผู้ล่าดูบ้างนะครับ โอเค เข้ากันมาครบแล้วใช่ไหมหนุ่มๆสาวๆ
พวกแกเตรียมตายได้เลย <laughs> ฉันพร้อมแล้ว เตรียมไล่เก็บพวกแกแน่นอน ใน5 4 3 2 1และไป <laughs> จะทุบให้หัวยุบเลยทีเดียว
<laughs> เราลองเล่นเป็นผู้ล่าบ้างนะ รอแป๊บครับ มาชวนให้ไปซื้อเล่นกันครับนะเอามาฟาดฟาดฟันฟันหลบหลบหนีหนีกันมันดีครับเกมแนวซาดิสแบบนี้ ชวนเพื่อนเล่นกันหลายๆคนได้ฮะ เล่นกับบอทก็ได้นะครับ multiplayer กับเพื่อนๆก็ได้นะ ชวนกันมาเล่นกันครับไล่ทุบไล่ตีไล่หนีกัน สนุกแน่นอนครับ บอกได้เลยว่าเด็ดและเผ็ดมากมาย
มาแล้ว
<laughs> จะไปไล่ทุบใครนี่ครับมุมมองคนที่หนึ่งครับ ตามนี้เลยครับเพื่อนๆ เอ้ยมีกับดักด้วยกับดักเราปะเนี่ย เราอ๋อของเรา อ๋อมันจะได้ยินเสียงด้วยเห็นป่ะเพื่อนๆ ถ้าผู้ถูกล่ามันทำอะไรดังๆเนี่ยเราจะได้ยินเสียงพิกัดมา วิ่งได้ไหมวิ่งไม่ได้ เดี๋ยวดูกัน ฟันได้ใช่ไหม ทำอะไรได้บ้างเนี่ย อ๋อวางกับดัก กดคลิกขวา เอาไว้ล็อก <laughs> กับดักเพียบครับไม่ต้องห่วง
อยู่ไหนกันล่ะ มาให้ฟาดหัวซะดีๆ
<laughs> ลอง คิดว่าจะหนีฉันพ้นเหรอ ฉันยืนอยู่แป๊บหนึ่งดิฉันก็เห็นพวกแกเดินกันแน่นอน คือประมาณว่า อย่าให้พวกมัน ทำเครื่องปั่นไฟให้ได้4อันนะครับ
มีความรู้สึกแล้วว่ามัน
ชาร์จจนเสร็จอยู่ตรงไหน เดี๋ยว
เฮ้ย
ฟาดคูก่อนเลย วางกับดักอีกหนึ่งอัน อยู่ตรงนี้เลย ได้ยินเสียงนะเว้ยแต่หาตัวไม่เจอตาถั่ว
มึงโดนมึงโดนมึงโดน <laughs> มึงโดน จะหนีไปไหน จะหนีไปไหน ไม่พ้นข้าหรอกไม่ต้องมาทำอะไร หรอก
มันไปไหนวะ
คิดว่าจะหนีฉันพ้นเหรอตื่นเต้นสิ ตื่นเต้นไปสิ
อ๋อมันกระโดดไม่ได้ มันก็เป็นเครื่องขวางทางให้
แกคิดว่าพวกแกจะหนีฉันได้เหรอฮะ มึงคิดว่าจะหนีพ้นเหรอ
นั่นแน่ฉลาดเดี๋ยว เป๊ะเลยเป๊ะ เฮ้ยมันง้างนานว่ะข้อเสียของมันมี วางมากอีกอันนึงแต่ช้ามากเลย โอ้ยเห็นหัวไปแล้ว ปล่อยมันไปก่อน
ปล่อยมันไปก่อน
วิ่งตามไม่ทันโอ้เห็นหัวรีบๆ แต่ข้อดีของผู้ถูกล่าคือมันจะได้ยินเสียงหัวใจเราเต้นแรงๆระยะใกล้ๆที่เราเดินเข้าไปใกล้ๆมันครับเพื่อนๆ
ได้ยินเสียงเครื่องปั่นไฟ
มันอยู่ไหนกันหมด
ไหน
เห็นไม่ทัน
ผมนี่ตาถั่ว
<laughs>
ผมเป็นสัตว์ประหลาดที่ตาถั่วมาก
มันวิ่งไม่ได้ด้วยเนาะช้า
ไอ้เครื่องนี้เหรอ
อ๋อเปิดติดแล้วเปิดติดเลยเหรอ เรามาศึกษาเกมนี้ไปพร้อมๆกันครับเพื่อนๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันยังไงบ้างนะไม่ได้ละเอียดมาก แต่นำความบันเทิงมาให้แน่นอน แต่ว่า สัตว์ประหลาดแมงตาก็ไม่ค่อยดี ยาวต่อไป โอ้ยมันได้กันหลายเครื่องแล้ว เดี๋ยวนะ ผมว่าหยุดมองไกลๆน่าจะเห็นได้ดีกว่าด้วยซ้ำ โอ้ยกว่าจะข้ามได้เนาะ ไหนวะ หาไม่เจอเลยพวกมึงก็แฮกเอาแฮกเอาเห็นหัวพวกมึงแล้ว โอ้โหแฮกกันใหญ่แล้วเฮ้ย เก่งนี่ว่า ใครมาเล่นกับผมเนี่ยเก่งนะเนี่ย อีโต้บังหน้าจอเนี่ย <laughs> ผมยังไม่ได้ฟันกระบาลใครเลยมันอยู่กันครบ4ตัว แอบมองก่อน ผมได้ยินเสียงฝีเท้าเดิน
เดี๋ยวก่อน พวกแกจะไม่ได้ตายดี อย่าให้ฉันเจอล่ะ
อย่าให้เจอ ไปแอบกันอยู่ตรงไหนทำไมมองไม่เห็น <laughs> ไม่ได้เฮ้ยอะไร มันคืออะไร มันคืออะไร มันคืออะไรวะ นี่ไงโดน โดน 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 โอ้โหมีเช็ด โดน ตาย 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 จะไปไหน จะไปไหนมานี่ มาช่วยเขาสิมาสิ มาไหม มาไหม มาสิ มา พวกมึงมาเลย พวกมึงมา เอาไปแขวนเอาที่แขวนอยู่ตรงนี้เข้าใจละเอาไปแขวนใช่ไหม ไปเลย <laughs> มาสิ มา มา ปาด มาช่วยมันสิ มาช่วยมัน มาช่วยมันสิ หลอนเหรอมึงอ่ะ มาไอ้หนู มาช่วยมัน หลอกล่อกูเหรอมึงอ่ะ โอ้ยกว่าจะข้ามได้พ่อคุณ อ้าวมันหลุดไปแล้ว ไม่ได้ ยืนทำอะไรกันอยู่ตรงนี้ โอ้โห ยืนทำอะไร โอ้ช้ามัวแต่ยืนปาดโอ้พ่อคุณ
เรียบร้อย
มันคือมันหนีได้หรือเปล่าหรือว่ายังไง ไม่เข้าใจ <laughs> ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับเพื่อนๆนะเป็นไงบ้างครับกับเกม Dead by Daylight นะครับหาซื้อก็ได้แล้วนะครับใน Steam 300 กว่าบาทนะจะเป็นเวอร์ชั่นพิเศษอะไรก็ตามแต่เพื่อนๆก็เลือกซื้อตามใจชอบเลยแล้วกันมันมากครับจัดว่าเป็นเกมซาดิสที่เล่นฆ่าเวลาได้แบบสุดๆกับเพื่อนๆเลยทีเดียวนะครับโอเคครับลาไปก่อนแล้วนะเกมนี้จัดว่ามันครับฝากไว้ด้วยครับผมกับ
Dead by Daylight
คืนหลอนวันหฤโหดนั่นเองครับลาไปก่อนแล้วขอบคุณมากสำหรับการติดตามตายพวกแกตาย